สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม นี้ อยู่กับพี่มากมี นะครับ มากมีเป็นช้าง ลูกแรกของแม่โบนะครับ พอดี นะครับ คุณตา จะขายนะครับจะขาย ของควายช้างลูกแรกนะครับจะทำการขาย นะครับ ก็ มากมีต้องไปเปลี่ยนช้างของคนอื่นแล้วนะครับแม่แม่นะนะ น้องเป็นช้างลูกแรกนะครับ ก็ ก็ต้อง นะครับ ก็ต้องไปอยู่กับเจ้าของใหม่ นะครับผม นะครับ เพราะว่าเป็นช้าง ลูกแรกนะครับโบราณ ธรรมเนียมประเพณีนะครับ บอกว่าต้องขายนะครับผม ในเมื่อมัน ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับก็ จำเป็นต้องขายนะครับแม่ต้อง ขอโทษแม่ๆด้วยนะครับ ที่ ต้องขายน้องมากมีนะครับผม นะครับ ครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ จะนะครับ คนซื้อจะมานะครับคนซื้อจะมาแล้วนะครับ นะ นะครับผม เดี๋ยวเรามา ดูตอน คนซื้อเข้ามาแล้วกันนะครับแม่ นะครับ
บาท
อืม ตาก็ติ้งจูอะไรเว้ยเจ๊เจ๊ก็ติ้งจะทุกก็เจี๊ยกล่าตาเนาะ
บ้านกิจนบ้านครูบ้านนี้
อืม
บ้านนี้
บาท
อ่าเจ้าก็ติ้งเจ้าตั้งใจมาโจ้นะมันกันห้ามั่ว
พันห้าพันนี้
นี่นะ
บาท
มาเจ้าตั้งติ้งเด้อติ้งมาเลียน
บาทโอ้สาธุเลยตา
เลียนนะตาติ้งมาเลียนนี่ นะ ติ้งทะเลตัวนี้
อืม
มาเลียนเลยนี่อ่ะ
บาท
แต่พระนี่ห้ามเปรอเด้อ ตัวติ้งบรรทานประกามนุตุปัญจากบาน
บาทสาธุ
กันสูงห้ามเปลอ อ่าเจ้าตาจะจองโยบเจ้าเด้อ
บาทเนี่ย
อืมนี่เจ๊เจ๊เนาะ
เนี่ย
ตอนที่มาจ้องเจ๊เหมือนยังไงเนี่ย
นี่หมอ เออ
กัน มันโม่
เอากันติมันกันหมอสอง
อ่ะกัน
เออบอกสิ
นี่ไม่ใช่เจ๊เออเจ๊นะ
อ่า เออ เอา
อืม
สวัสดีสวยก่อนสวัสดีจ้า
อืม
ใครจะมีแต่บอกสิฮะ
อืมเจ๊เจ๊กี่มันจองจิ้ม
ไปจีนะหรือตา
ก็มันจองจิ้มเนาะ
เออ กันแล้วก็บอกหรือตาเฮ้ยก็ไอ้เจียมเงยๆไอ้คำไอ้คูณ
อ่าเยอะเลย จองจองยั่ว
เออเออ
นะ ทั้งเนี่ย
นี่หรือตา
อืมนะ
อืมก็
นี่คนคนบอกใจเด้อ
กันไรหรือตาไอ้เด้อนี่ทำไมติเจเด้อ
ใจไม่เจ๊เด้อ
ตา
มันเจ๊เจ๊ที่เลือกโจ้อะไรก็เจ๊เออ
เจียมเงย อืม
เรามาขอลูกตาเขาไม่ว่า
เออ อืม
เออโน
นี่เจ๊เด้อ
โนปเงยชบไปเจชบโอ้ยไอ้
อืมอันนี้
อืมไอ้คำไอ้คูณเด้อ
โอ้เจ๊กินเว้ยกินสลับ
ก็ไรหรือตา
ก็เลยก็ลวกเก่งเลยโจ้จะโอ้ชื่อ
อ่า
นั่งเปรย์นั่งพนมนู่ จองจองจองจ้องว่า
เออ
เด้อช่วยไปเจ๊เด้อ อ่า เดี๋ยวเจ๊นะอ่า อ่าช่วยไปเจ๊เด้อ อืมช่วยไปเจ๊นะเฮ้ยฉันเนี่ย อืมอ่ะ
อืม อ่า
อืมคิดนะ
อ่าถือ เออถือมันเออ ประหายกรบตู้เลยตา
เออตอนตาเอ้ย
อืมคำไอ้คูณเจ็บเงยเงย เออก็ไม่ติจี
ตา
ใหญ่สดับปรับไอ้จื้อ
คนเจ้าทางบ้าน
อ่า
เต็ม ตาเอาลูกตาดูแลเอาลูกเอา
อืม
นี่ก็จะเพิ่มเนาะ
วาดยังก็เพิ่มหรือตา เดี๋ยวนี้คำคูณนะหรือตา มีกรอล
เจ๊ตุ้มเจ๊เด้อ
<laughs> จบติเจเด้ออาจจะดื้อเด้อนี่เป็นช้างหลวง หลวงพ่อแล้วนะครับ
มากมีเลยวันนี้เลยวันนี้สวย
อืม นี่นะครับหลวงตาประพรมน้ำมนต์นะครับ ให้กับแม่โบให้กันมันนี่นะครับ
เอ้ย ตาน้องเอ้ยตาเอ้ยลูกเอาไว้ ดูแล
อ่า เรียกโม่ เดี๋ยวจะไปยังไปยัง
พอโลกเขาเนี่ยไปไป
ไอ้โมบีบีไอ้ลูกตาไว้กบาล
ตาไว้เจิมเลยให้ละ
ไว้ครั้งครั้งลืมตา
ยกครั้งครั้งเลยตา
ลูกลูกไปใจคลา
เมื่อไรเราท่องและขอจะกระเป๋าเรื่องใส่มาเครื่องในเนี่ยการซักเองอะไรคือคนเจ้าผู้ชมเนี่ย ตอนนี้เป็นยามมือที่เป็นสิ่งที่เป็นที่เป็นโยม ตอนนี้ตามที่เป็นโยม แต่เวลาของ มันมีโคตร สวัสดี เพื่อนอ่า
อ่าถือ
เฮ้ยนี่
มันมันมันซุ่มมันนี่
แต่มิงสเตอร์ไปจูนเอาซะแน่
บาท
ตึงเจเด้อ ทำไมลูกตาเมียนไปเรียกมันเจียมเต้
บาท
เมียนซาจรัน
บาท
จรันพญาคนเจ้าแถวนี้เจียมตัวไอ้คลาเมียนคลา
บาทนักมืออ้อยลูตาไอ้บาท
งุ้ยเจียมเลย
บาท
ตาเด้อเด้
บาทลูตามือลูตา
เออ
นี่ไว้บาทมันยั่ว
มือลูกตาคลาซะแน่
บาท
ปลาเมียนเมียนเมียนคนเมียนเจ้าก็โอ้ยเจริญเต้าลงเรื่องเต้าเด้อ
บาท
ก็บริวารของลูกเอาไว้
วันที่สิบสามนี่ก็โตชีเมาน้องลูกตา ตาจัดงานวันช้างไทย
อืม
วันที่สิบสาม
สามมีนา
สิบสามมีนา
สามมีนา
เออเสมาธรรมจักรแล้วก็ เอเสมาธรรมจักรแล้วก็ สีสมเมาเต้าไอ้มาตูไปใบรวย
บาท
จูตัวสีสมเมา จูตัวสีสมเมา เธอบนต่างเธอบนทำไมมาตูใบรวยรวย ครบโตมาตูใบรวยใบรวย
บาท
เธอบนทำไมเธอเรือจะน้ำตา เธอบนทำไมมาตูใบรวยมาตูใบรวย สีสมเมาก็มีแขก ที่เคยที่ยั่วเต้าเด้อตัวเต้าเด้อยั่วตัว อันซึ่งโดยฉะนั้นก็กี่บ้านมาโตใบเปิ่นเปื่อยเปื่อยพูนเพื่อนเพื่อนแล้วแต่โอกาส เนี่ยมานมันมานจ่อย ไม่ทุกข์เจ็บเจ็บที่ก็เจ็บยั่ว
บาท
เนี่ยเพเนี่ยดอกเนี่ยรวยปีรวยแล้วแต่ลาบ้าน
เจ็บเงื่อยๆเด้ออีละ เรียงง่ายๆว่านอนซ้อนง่าย
อย่าดื้อครับเออว่าเออวันนี้วันนั้น
เออ
อ่ะเที่ยวกัน
เออ
บาทเป็นตำไรปุ้งเลียม เติมตะบานใบแค่ลูตาใบแค่บาทใบแค่กาลวันที่ยี่สิบสองมัน บาท
มีความพยายามอยากเล่นกับพี่เขานะครับ วันนี้ พอมาแอบถ่าย พอมาแอบถ่ายหนูเล่นกัน เฮ้ย เล่นกับพี่มากมีหนูไป ไป ไป วิ่งไปนู่นเลยฮะ เดินน้ำก็จะคึกคักประมาณนี้นะ เล่นซ่อนแอบกันอ่ะจู้จ่าเอ จ่าเอเลย อ่า จ่าเอเลย ใส่มัน ใส่อยู่ใส่ เล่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  เอาจ่าเอเอาหางมาตีอะไรจ่าเอเลย เหือบนอน เล่นอย่างสบายใจ เอ้ย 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 ที่ทาแป้งแล้วนะ ใครทาแป้งให้ช่วยแท้เออทาแป้งเองมาเลย นี่ แล้วมันนี่ทาแป้ง เฮ้ย นะฮะพี่พี่สาวเขาเลยนะครับผม อืมพี่บางมีก็กิน กินอาหารอยู่นะครับ ครับหลังจากเล่นเหนื่อยๆก็ กินนมกันนะครับ เออ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี